สวัสดีครับ ความสามารถเฉพาะตัวและการหมั่นฝึกฝนอยู่เสมอ บวกกับคำแนะนำที่ดีของอาจารย์ ช่วยให้ทุกๆคนสามารถประสบความสำเร็จ และไปถึงจุดมุ่งหมายที่หวังไว้ได้ครับ
ซึ่งในปีนี้นะครับผมและเพื่อนๆอีก สาม คน ก็จะเข้าร่วมการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ ในวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง สิงหาคม ณ มหาวิทยาลัยวอเตอร์ลู รัฐออนตาริโอ ประเทศแคนาดาครับ
การส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันโอลิมปิกระหว่างประเทศ ทุกคนต้องผ่านการสอบคัดเลือกเข้าอบรมหลายขั้นตอน ต่อเนื่องมาจนถึงรอบสุดท้ายได้สุดยอดคนเก่ง ก็ยังต้องอบรมอย่างเข้มข้นทั้งทางทฤษฎีและปฏิบัติ โดยที่มีคณะอาจารย์ผู้สอนที่มีประสบการณ์ คอยให้ความรู้และคำแนะนำต่างๆ ครับ มาร่วมเป็นกำลังใจให้น้องๆ ประสบความสำเร็จในการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระหว่างประเทศกันนะครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี